เราจะให้รถเราชื่ออะไรกัน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมถูกใจชื่อไหนเราจะเลือกชื่อนั้นมา สวัสดีครับ พบกับช่อง เอ หนึ่งสองห้า วันนี้เราจะมาเปิดตัวรถประจำช่องของเรานะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าจะเป็นรถรุ่นอะไร
Nope.
ถ้าดูจากชื่อช่องก็จะคาดเดาได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย นี่ก็เป็นรถประจำช่องของเราก็คือเวฟร้อยยี่สิบห้า เอส ไฟเลี้ยวบังลมตัวคาบูนะครับ ตอนนี้สภาพก็จะเดิมๆหมดเลยนะครับ ดูตั้งแต่ล้อหน้าเดิมเดิมหมดครับ ไอ้ตั้งแต่สีเดิมหมดเลยครับ เดิมหมด ก็มีที่เปลี่ยนก็คือ ท่อ แล้วก็แข้งที่เราทำสีกัน สีดำเมทัลลิก แล้วก็มีโช้ค วาย เอส เอส เป็น วาย เอส เอส ตัว จีซ่าแท้นะครับ ครับ นอกนั้นก็จะเดิมๆหมดเลย ดูรอบๆคันครับ ก็จะเดิมครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ สเตอร์ตอนนี้ก็ใส่อยู่ที่สามสิบสอง ข้างหน้าสิบสาม ฝั่งนี้ก็เดิมครับ เฟรมยังแตกอยู่เลยครับ ยังไม่เปลี่ยนเลยครับ เบาะก็ยังมีรอยแมวคุ้ยอยู่เลยนะครับ ล้อเดิมหมดเลยครับ ส่วนเครื่องมีการโมดิฟายมาแล้ว เมื่อปีกว่าๆที่แล้วนะครับ ก็เป็นคาบูเอ็นโป แล้วก็ลูก ห้าสิบหก มิล กับแคมครับ ทำมาอยู่สามอย่าง ลูกแคม คาบู แล้วก็ท่อใบครับ วาล์วยังเป็นวาล์วเดิมอยู่ครับ นี่ก็คือรถประจำช่องของเราที่เราจะเอาไปแว้น ตอนนี้ก็ยังไม่มีชื่อเลยครับ ฝากน้องๆช่วยตั้งชื่อให้ด้วยครับ เราจะได้เรียกเจ้ารถคันนี้กัน มีชื่อเรียกกัน ก็สภาพเดิมๆครับ ล้อยังไม่ได้เปลี่ยนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเลยนะครับ เสียงก็จะนุ่มๆ ดังมากครับ เครื่องทำมาปีกว่าๆก็ยังค่อนข้างเงียบ เดี๋ยวลองเบิ้ลดูสักหน่อยเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ เบิ้ลเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนปาหัวเอาครับ เราจะให้รถเราชื่ออะไรกัน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถูกใจชื่อไหนเราจะเลือกชื่อนั้นมา โอเคครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ เปิดตัวรถในช่องของเรา ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง เอ หนึ่งสองห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ